ครับ สวัสดีครับทุกคนครับพบกันในโเช่นเคยครับ กับช่องอ้ายทิดวาส พาเลาะครับมื้อนี้จะพามาเบิ่งนะครับ อ่า หน้าหว่านนะครับ ที่หว่านไว้แล้วนะครับ เกิดแล้วนะครับฝนตกมาใส่แล้วนะครับ มาเบิ่งครับ ได้ผลดีเลยทีเดียวนะครับ เพื่อให้น้ำว่าไหลหล่นทอลงไปนะครับ ให้น้ำขัง หญ้าแฝกนะครับ นี่ครับลืมซื้อนะครับหญ้าแฝกนะครับ ขอบคุณครับ